สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกมมอไซค์นะครับ มอไซค์ซิ่งนะครับ อันดับแรกก็ออกก่อนเลย แล้วก็อันดับต่อไปนะครับ ให้เราไป ที่ Play Store นะครับ แอป Play Store เลยแล้วก็ออกไป แล้วก็เขียนคำว่าเกมมอไซค์นะครับ เกมมอ ไซค์ นะครับ เกมมอไซค์นะครับ แล้วก็เดี๋ยว แล้วก็ให้ทุกคนทุกคนจะเห็น อันนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นรูปหน้าโปรไฟล์เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนโหลดนะครับ เนี่ยก็จะมีแบบนี้เลยนะครับ แล้วผมจะสอนเข้าไปเล่นนะครับ อันดับแรกอะตอนเข้าไปเล่นนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ อันดับแรกอะอันนี้คือ เดี๋ยวแป๊บนึงโฆษณามา มาทุกครั้งไม่ต้องเล่น แป๊บนึง อันนี้คือ ปรับเสียงรถนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้น่ะก็จะให้เลือกแมปนะครับ แมปก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไป เอาโอเคแป๊บนึง มัวไปหมดละผมละ แป๊บแป๊บแป๊บอ่ะ มาแล้ว ให้เราเลือกแมปนะครับเดี๋ยวผมเอาแมปนี้ก็แล้วกัน ต่อไปนะครับผมจะมาสอนนะครับ ถ้าใครแบบอยากได้ คันไหนแล้ววะแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บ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 นึง ถ้าใครอยากได้ เป็นแบบเมนูคันนี้นะครับ เลือกมาคันที่ห้าสิบหกนะครับ ต่อไปถ้าใครอยากได้คันนี้เนี่ยเลือกมาที่ห้าหมายเลขห้าสิบสี่นะครับและใครส่วนใครที่อยากได้ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง ยังไงแล้ววะ ส่วนใครที่อยากได้คันนี้นะครับให้เลือกมาที่เจ็ดสิบสี่นะครับผมจะมาสอนแต่งรถเอาเลยนะครับแล้วทุกคนจะเห็นตรงนี้ไหมครับมันสามารถเล่นกันต่อแบบ มีคนนั่งด้านหลังนะครับนี่เลย แล้วก็อันนี้คือ อ่ะ นี่คือแต่งตัวนะครับแต่งตัวเห็นไหม มันจะเอาหมวกสีแดงกันแล้วกันนะ เห็นไหมมันแต่งตัว แล้วก็ แล้วก็ต่อไปนะครับอันนี้มันคือแต่งตัว โฆษณามาอีก แล้วก็ต่อไปนะครับ ทุกคนจะเห็นอักษรคำนี้นะครับ B I K E นะครับ มันจะแต่งรถนะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหมมันจะแต่งรถ อันนี้คือแต่งสีรถนะครับ อันนี้คือยังไงแต่งล้อ แต่งล้อนะครับ ตรงนี้ก็สีล้อ ต่อไปตรงนี้ก็จะท่อนะครับ งั้นผมก็จะเอาตัวนี้ก็อ่าผมจะเอาเป็นตัวนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็คือโช้คนะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะเอาด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้นะครับ อันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือด้านหลังนะครับ ต่อไปอันนี้คือ อ่า ปรับความแรงนะครับ ใครที่จะปรับความแรงให้สูงก็ปรับให้มาตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีด้านหลังตรงนั้นแน่ครับ เห็นด้านหลังนะครับ อ่ะ จะมีนะ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือไฟด้านล่างนะครับ ตอนแรกทุกคนจะอยู่อย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนกดมาที่ O N นะครับ No นั่นเองนะครับ แล้วก็ทุกคนก็จะสามารถปรับสีได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่รู้อะไร แค่นี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดใจก็ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปนี้ขอสามร้อยใจนะครับ บ๊ายบาย